ที่รอคาบซุมื้อได้บัด
สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มกุ้งของบ่าวหยังก่อเฮ้อ
คมกิจฟาร์มครับ
คมกิจฟาร์มนะครับ เหมือนเป็นฟาร์มกุ้งอยู่ทางอำเภอใดครับเนี่ย
อำเภอ
มาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่น แล้วก็มาศึกษาการเลี้ยงกุ้ง จากธรรมชาติสู่ธรรมชาติครับ ให้ลอกเลียนธรรมชาติใกล้เคียงที่สุดครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใด มีความเป็นอยู่จั่งใดพี่น้อง
บ่อแยกอีกทีหนึ่ง
นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ
แยกพ่อแม่นะ
นี่ครับ เจ้าของฟาร์มยังหนุ่มรุ่นใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อคมจิตฟาร์มดีครับ
ครับ ครับผม
อยู่บ้านใดครับเนี่ย
โคกนาโกครับ
โคกนาโกเนาะ นี่ครับ
ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร
โอ้ เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งการเลี้ยงกุ้งเพิ่น โอ้ พี่น้อง
อันนี้ก็เต้นลงเด้ง สิมีลูก
กุ้งเต้นพี่น้อง
สิมีลูกกับแม่ ครับผม
เป็นฟาร์มเลี้ยง
อันนี้สิเป็นบ่อเลี้ยงผสม
อ๋อ ตัวนี้
บ่อสมเลย เลี้ยงรวมไปเลยนะครับ
เนื้อที่จักไร่ครับเนี่ยอยู่นี่ โดยประมาณโดยรอบเนี่ย
นี่บ่ครับ เฉพาะเลี้ยงกุ้งบ่ครับ
แม่นครับ
เฉพาะเลี้ยงกุ้งอยู่ที่ ไอ้เลี้ยงแบบจริงจังตัวนี้สิไร่กว่า บ้านในพวกผสมปลาพวกไอ้นี่ก็
ผสม
ประมาณ 2 ไร่
2 ไร่ เนื้อที่ 2 ไร่ เลี้ยงโดนแล้วบ่ครับกุ้งเนี่ยนะครับ
สองครับ 2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า เป็นจั่งใดผลตอบแทนครับ
ก็ดีครับ ดี ได้อยู่ตลอด
ได้อยู่ตลอด
เพราะว่ามันขยายตลอดปีครับ กุ้งมัน
การเลี้ยงยากบ่ครับ การเลี้ยงกุ้ง
บ่ยากครับ แค่ฮู้ว่าไอ้มันอยู่จั่งใด ประมาณจั่งซี้ครับ อยู่อาศัยจั่งใดจั่งซี้นะครับ เบิ่งสีน้ำ เบิ่งไอ้อุณหภูมิรอบข้างพร้อมครับ
แล้วถ้าเกิดเฮาอยากเลี้ยงใหม่ๆจั่งซี้ เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดก่อน อันดับแรกนี่ การเลี้ยงกุ้ง
อันดับแรกครับ ต้อง
กุ้งธรรมชาตินี่
เตรียมบ่อครับ เตรียมบ่อ
เตรียมบ่อ
เตรียมบ่อก็คือหนึ่งต้องมี
ครับ
ต้องมีบ่อ บ่อผ้าใบก็ได้
บ่อผ้าใบ พี่น้องเบิ่ง
หรือว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่อดิน
ครับ
บ่อดินก็สิง่ายกว่าครับ ก็สิง่ายกว่า
นี่เป็นบ่อ เป็นบ่อเลี้ยงของเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่คืออยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติแบบธรรมชาติล้วนๆเลย <laughs> เออ
ล้วน
ธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้อง นี่คือบ่อ เพิ่นเอิ้นบ่อหยังครับนี่ บ่อพักหรือบ่อแม่พันธุ์
ครับ เป็นบ่อเลี้ยง เป็นบ่อผ้าใบครับ
เป็นบ่อเลี้ยงผ้าใบ
แม่นครับ
สำหรับจำหน่ายขายเลยแม่นบ่ บ่เลี้ยงเพาะพันธุ์แม่นบ่
แม่น แม่นครับ
คือใหญ่จากนี่คือตักออกไปขายท้องตลาดเลยแม่นบ่
แม่น แม่นครับ
บ่อนี่ แล้วบ่อแม่พันธุ์ไปเลี้ยงใส่บัดนี่ครับ ไปเอาจากไสนี่
ข้างล่างครับ อ๋อ ก็คือว่าถ้าเฮาสิขายพ่อแม่พันธุ์ เฮาก็คัดไซส์เอา อ๋อ คัดตัวใหญ่
คือเฮาตักขึ้นนี่แล้วเฮาก็
แม่นครับ
คัดไซส์จากจุดนี้เลย
แม่น แม่นครับ ถ้าเป็นกุ้งกิโลเนี่ย เฮาสิขายจั่งใดก็ได้ ไซส์น้อยไซส์ใหญ่จั่งซี้ครับ
แต่ว่าเฮาต้องมาคัดแม่พันธุ์
แม่น แม่นครับ ถ้าเป็นนี่ เฮาพ่อแม่พันธุ์ เฮาต้องมาคัดอีกทีหนึ่ง
มาคัดจากจุดนี้ล่ะติ
แม่นครับ
ใช้เวลาเลี้ยงโดนบ่ครับแต่ละรุ่นนี่
แต่ละรุ่นก็ 3 เดือนครับ 3 เดือนจั่งสิเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ 3 ถึง 4 เดือน
แล้วได้ยามไปขายเนี่ยสิได้ 3 เดือนจั่งขายเทื่อหนึ่งบ่หรือจั่งใดเนี่ย
ก็คือว่าไอ้ลงพ่อแม่พันธุ์ชุดหนึ่ง
ครับ
บานก็สิได้ลูกมันอีก 3 เดือนจั่งสิได้ไข่อีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือว่าหลังจาก 3 เดือนเนี่ย กุ้ง เพราะว่ากุ้งชุดแรกเขาจะไข่เรื่อยๆครับ ก็สิประมาณอยู่ 20 ถึง 30 มื้อเขาสิวางไข่เทื่อหนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าเฮา
แล้วแต่ความสมบูรณ์
อันดับแรกนี่คือต้องเลี้ยงให้มันครบ 3 เดือนเฮาจั่งสิได้เพาะพันธุ์
แม่นๆ
เพาะพันธุ์ไปเรื่อย
แม่นครับ
อ๋อ เฮาจั่งขยายพันธุ์ไปเรื่อย คือช่วงแรกๆนี่ต้องใช้เวลา 3 เดือน
แม่น แม่นครับ
ก็คือ 3 เดือนนี่เริ่มลงตัว เริ่มได้จับขายแม่นบ่
แม่น แม่นครับ
ต้องเอาแม่พันธุ์ซะก่อน จั่งมาขยายการขายสู่ท้องตลาด
ครับ ครับ
โอ้
หลังจากนั้นก็สิเป็นผลผลิตต่อปีเรื่อยๆ
ก็คือเอาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นต่อรุ่นแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
คือเฮาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รอบเดียว
แม่นครับ รอบเดียวคือว่าได้ตลอดปีเลย จนกว่าเฮาสิบ่เลี้ยงพุ้นล่ะ
แล้วหัวอาหารมันให้ยากบ่ครับเนี่ย
ให้บ่ยากครับ ให้บ่ยาก
หมายถึงว่าเอาอาหารแบบใดจั่งสิทนกับการดูแลเฮา
จั่งสิใหญ่เร็วจั่งซี้
แม่นครับ
ก็สิเป็นหัวอาหารเม็ดครับ อาหารเม็ด อาหารเม็ดประมาณนี้ อาหารเม็ดจุ่ม
อาหารเม็ดจุ่มพี่น้อง
ครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้
นี่คืออาหารกุ้ง
ครับ
กุ้งฝอย บ่แม่นกุ้งฝอย กุ้งเต้นพี่น้อง กุ้งเต้น โอ้ นี่ครับ
กุ้งนา
กุ้งนา กุ้งฝอยนา เป็นที่นิยมของตลาดช่วงนี้นะครับกุ้งเต้นหม่องใดก็มี
ครับ
ไปหม่องใดต้องสั่งหากุ้งเต้นครับ นี่แหละครับ บ่อเพิ่น อันนี้คือบ่อเตรียมขายเนาะ แล้วก็เอิ้นอีหยังครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นแร่ธาตุครับ แร่ธาตุ แร่ธาตุกุ้ง
อ๋อ แร่ธาตุกุ้ง
เฮ็ดให้กุ้งเปลือกแข็งเร็ว
อ๋อ
แล้วก็กินอาหารเก่ง หลักๆครับ หลักๆ
หลัก
ครับผม
คือเฮาเอาไปเลี้ยง เฮาเอาน้ำใช้กันได้บ่หรือจั่งใด
อันนั้นครับ
ถามเนี่ย เฮาไปเลี้ยงนี่ เฮาเอาน้ำหยังก็ได้บ่หรือจั่งใด
แม่นๆครับ น้ำหยังก็ได้ แต่ว่าต้องมี ถ้าเป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลหรือน้ำหยังก็ซ่าง ต้องมีแร่ธาตุตัวนี้
อ๋อ
ใส่พร้อม
เฮาเปิดน้ำประปาเลี้ยงได้บ่เนี่ย
ได้ครับ ก็ต้องพักน้ำให้
อ๋อ พักน้ำซะก่อน อ๋อ
คลอรีน
อ๋อ เอิ้นว่า
ให้คลอรีนมันระเหย
ให้คลอรีนมันระเหยเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮาต้องใช้เวลาอยู่กับเขาเบิดมื้อบ่หรือจั่งใดครับเนี่ยหรือแล้วแต่
บ่ครับก็คือว่าแค่ให้อาหารซื่อๆ เช้าแลง
ให้อาหาร
แม่นครับ
เฮาถิ่มไว้จั่งซี้เหรอติ
แม่นครับ ผมก็เฮ็ดงานประจำคือกัน
อ๋อ
ก็คือว่าเช้าแลงผมก็ขนาด
ครับ
ได้หลายผมก็ดูแลอะไรจังซี้นะครับ
โอ้ บ่แม่นพื้นที่น้อยๆพี่น้อง
เครื่องบักสีดาพร้อม
โอ้ ปลูกบักฝรั่งพร้อม บ่ต้องไปเฮ็ดนอกเด้อครับ แถวนี้มีฝรั่งแล้ว <laughs> ฝรั่งก็มีครับ มาเที่ยวชมฝรั่งได้ครับ เป็นสวนฝรั่งเด้อครับ นี่ครับ เบิ่งโตกุ้งเพิ่น
ตัวนี้ก็ทันได้แล้วเดี๋ยว
อันแดงๆนี่ถามนะหมายว่าจังไดครับนี่
อันนี้ก็จะเป็นในที่หลบซ่อนของกุ้งที่ลอกคราบครับตัวนี้ แท่นสาหร่ายพวกสาหร่ายตัวนี้ก็ข้อดีมันก็สิบ่เน่า
บ่เน่าเลยติ
แม่นครับ
โอ้
ควบคุมไอ้พวกพืชได้ง่าย
ครับ
<coughs> ข้อเสียของพืชน้ำก็สิเป็นพวกไอ้แมงป่อครับแมงป่อที่มาไข่
แมงปอหมายถึง
แมลงปอที่
แมลงปออ๋อ
แม่นครับ
มันสิมา
แม่นครับลูกของแมงป่อน่ะจะเป็นศัตรูของกุ้ง
โอ้ เราต้องหมั่นดูแล
แม่นครับต้องหมั่นดูแล ผมเบิ่งแยงมันไอ้อันนี้ <coughs> มีศัตรูกุ้งก็คือตอนมันขึ้นมา นั่นครับ
ไอ้ถามแบบตรงๆบัดนี้เอา
ครับ
เฮ็ดฟาร์มกุ้งมานี่รายได้เดือนเท่าใด
ได้ผมบ่คิดเป็นเดือนครับผมคิดเป็นอาทิตย์
อาทิตย์
ละหก 5 หลักครับ5 หลักก็สิหมื่นหมื่นก็มี20,000ก็มีครับ
ต่อหนึ่งสัปดาห์ 7 มื้อ
แม่นครับ ประมาณนั้น
มีเลขห้าหลัก มีเงินห้าหลักเข้าในกระเป๋าพี่น้อง <laughs> โอ้
ส่งเอง
หาส่งเองพร้อม โอ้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 น่าสนใจเนาะแต่ว่าเราต้องใช้ความอดทนช่วงแรกแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
ช่วงระยะ3 เดือนเราต้องฝึกให้ได้
ครับผม
เลี้ยงให้ได้ดูแลให้ได้
นะครับต้องเลี้ยงให้มันขยายให้ได้
อืม
นอกนั้นเขาก็จะสบายระบาดนี้
อืม
แต่ที่มีกุ้งไข่เรื่อยๆครับ
3 เดือนแรก ตื่นขึ้นมาต้องดูแลเขา
แม่นครับ
ช่วงเที่ยงก็มาดูแล
ครับ
แดดจัดบ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต่ว่าย้านแต่ฝนบ่เลี้ยงได
ย่านแต่ฝน
โอ้คันฝนตกนี่ต้อง
แม่นครับอุณหภูมิเปลี่ยน อุณหภูมิเปลี่ยน
อุณหภูมิเปลี่ยนพี่น้อง
เปลี่ยนฉับพลัน
บ่แม่นว่าเห็นมันอยู่น้ำอันห้วยน้ำหังเขาไปสอนแล้วมันสิ
อ๋อถ้าเป็นพวกบ่อดินบ่อดินบ่เป็นหยังครับเพราะว่าไอ้บ่อดินเขาสิมีไอ้การปรับอุณหภูมิของเขาอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อคันเป็นบ่อดินบ่เป็นหยังพี่น้อง
ครับ
คันเลี้ยงในบ่อดินนี่
ครับถ้าอากาศเย็น
อ่า
อากาศเย็นบัดนี้ข้างบนมันสิอุ่นๆได้บัด
อื
เคยไปจับไอ้ยามอากาศเย็นบ่
ครับ
ไอ้เวลาหน้าหนาว
อ่า
บัดข้างเทิงมันสิอุ่นข้างล่างมันสิเย็น
อืม
แม่นๆครับบัดถ้ามันร้อนข้างเทิงมันสิเย็นได้บัด
โอ้
มันสิปรับ
แต่ว่าตัวนี้ต้องปรับ โอ้ตรงนี้ต้องอยู่ใต้อย่าให้ฝนตกห้ำ
แม่นครับ
คันฝนตกห้ำก็ต้องหาที่หลบซ่อนให้มันเนาะต้องมีหลังคา
ก็คือว่าถ้าตกฝนหน้าฝนเราต้องกางเป็นพวกไอ้พลาสติกใส
อืม
กันฝนเข้าประมาณนั้นครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ฝนมันเนาะ เข้าบ่อเฮาหน่อย
เออ ตัวนั้น ตัวนี้ดูแลยาก ตัวนั้นสิดูแลง่าย เป็นบ่อดินก็มีพี่น้อง บ่อดินมีจักบ่อครับนี่ จักบ่อ สามหรือสี่บ่อ
สี่ครับ
สี่บ่อพี่น้อง
มันก็สิมี
พุ่นน่ะ เลี้ยวไปแม่นเบิดเด้อครับ
ครับ ก็สิมีข้อเสียข้อดีต่างกัน
ข้อเสียมันแบบใดบ่อดินครับ
บ่อดินก็คือควบคุมไอ้ศัตรูมันยาก
อ๋อ
ก็สิมีพวกปู พวกอะไร แมงป่อล่ะ
แมงป่อล่ะสิ ยามเฮาเก็บนี่เฮาย่างลงลุยสอนเลยบ่
บ่แล้วครับ ตุ้มครับ
ฮะ
มันจะเป็นตุ้มมุ้ง ตุ้มมุ้งเฮากาง
เฮาต้องมาใส่ตุ้มแม่นบ่นี่
จุด แม่นครับ
ดักแบบธรรมชาติเลย
แม่น
เอาดักคือจั่งอยู่ไฮ่ท่งนานี่บ่
แม่น แม่นครับ
<laughs> คือเป็นตาม่วนเนี่ยวะ
เฮาสิเอาเบิด เอาเบิดเฮาก็สอนก็ได้
อ๋อ
สอนเอา สอนลากสองเทื่อมันก็เบิดบ่อละ
เออ
แม่นครับ
โอ้ ต้องใช้วิธีนี้เพื่อเหลือลูกพันธุ์มันไปข้างหน้า
แม่นครับ เพราะว่าถ้าดักอยู่นี่ก็สิประมาณ 3 มื้อมันก็สิเหลือบางครับ บางสุดแล้ว ดักมื้อที่สี่เริ่มสิบ่เข้าแล้ว
แล้วเฮาก็หาแม่พันธุ์ลงไปใหม่
ก็คือเอาให้มันขยายไปนั่นแหละครับ
ขยายที่เหลือจากเฮาดักแล้ว
แม่น แม่นครับ
โอ้
เฮาก็ดักไปอาทิตย์ละบ่อ
เออ
บ่อละมื้อ
บ่อละมื้อ
แม่นครับ
ดักแล้วก็มาใส่
มันก็สิผลัดกัน ผลัดกันไป
ในแยงไว้
แม่นครับ ก็เอาไว้ในกระชังหม่องหั้นไว้ ก็คือว่าขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ไปจังซี่นะครับ
โอ้ โอ้
ตัวน้อยเฮาก็เอาลงมาคือเก่า เฮาก็มาขุน ขุนเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป
น้ำนี่เฮาบ่ได้สูบขึ้นมาเด้เนาะ มันน้ำอยู่ท่งไฮ่ท่งนา หรือน้ำมันมาจากห้วย
อ๋อ น้ำผมมันสิเป็นไอ้
เป็นขุดบ่อ
มันสิเป็นไอ้บ่อพักเทิงๆ แล้วก็สิมี มันอยู่สูงกว่านะครับ ผมก็เลยใช้เป็นไอ้ลักน้ำเอา บ่ต้องใช้ไฟฟ้า
บ่ต้องใช้ไฟฟ้า มันมีตลอดปีว่าเท่าน้ำตรงนี้
ครับ
คันบ่มีน้ำตลอดปี มันเนี่ยสูบบาดาลได้บ่
ได้ครับ ได้
เจาะบาดาล
ลงไปพักหม่องบ่อพักเลย
เออ เออ เออ
จั่งปล่อยลงมา
แม่น จั่งปล่อยลงมา บ่ซั่นเฮาเอาลงบ่อนี่ก็ได้ บ่อนี่เลย มันที่ดีที่สุดเนี่ยคือว่าต้องเฮ็ดเป็นน้ำวนแฮงดี คือยังสูบด้านล่างสิ
เออ
แล้วก็ให้มันปล่อยลงด้านเทิง มันก็สิ
สูบข้างล่างขึ้นข้างบน ไหลลงข้างล่าง โอ้
เพราะว่านี่เป็น กุ้งนวลนี่คือว่าถ้ามันสิไข่ดีคือน้ำต้องไหล น้ำต้องไหลเรื่อยๆ
อ๋อ ต้องวน วนไปเรื่อย แม่นครับ โอ้
มีน้ำขยับ แม่นครับ
นี่ครับ
น้ำต้องขยับ
เกษตรรุ่นใหม่
เฮาเอาบัวเอาลงบ่ได้ค่ะ
เกษตร
ได้ครับ โอ้ ได้ครับ